ผู้ป่วยสโตรกที่ปากเบี้ยวน้ำไหลออกจากมุมปากอยากดีขึ้นแก้ด้วยท่านี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับผู้ป่วยสโตรกหรือใครที่กินน้ำแล้วชอบไหลออกจากมุมปาก เพราะว่าวันนี้เรามีท่าบริหารดีๆมาฝากกันค่ะ วิธีแก้นะคะ ให้เราฝึกตามนี้ได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ จะเป็นการทำปากจู๋ค่ะ ให้เราทำปากจู๋ แบบนี้นะคะ ค้างไว้สักประมาณ 5-10 วินาทีค่ะทำท่านี้ซ้ำนะคะ สักประมาณ 3-5 รอบค่ะ ท่าต่อไปนะคะก็คือการยิ้มแบบนี้ ฉีกยิ้มไปกว้างๆนะคะ ท่าต่อไปนะคะก็คืออ้าปาก ทำทั้ง 3 ท่านี้นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆริมฝีปากของเราทำให้อาการกินน้ำหรือการสำลักน้ำค่อยๆดีขึ้นค่ะ ลองทำกันดูนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรานะคะ ตอนนี้เรามีให้บริการทำกายภาพบำบัดถึงที่บ้านแล้วค่ะ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ถ้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัดได้เลยนะคะ
กายที่ดีต้องกายสิรินะคะ